ทันทีที่ผมสัมผัสกับที่แห่งนี้ ผมรู้สึกได้ถึงความบริสุทธิ์แบบสุดๆจริงๆ ใช่แล้วครับ ผมอยู่ที่บ้านดอยปุย ผมได้ยินมาว่าที่บ้านดอยปุยนี้ เขามีการท่องเที่ยวแบบดีโฮป ว่าแต่มันเป็นการท่องเที่ยวแบบไหนอะไม่ได้การละ ต้องถาม แต่จะถามใครดีล่ะ สวัสดีครับพ่อหลวง
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ พอดีว่าผมเห็นในแคตตาล็อกเล่มเนี้ยครับ ผมสงสัยว่าการท่องเที่ยวแบบดีโฮปนี่มันเป็นยังไงครับผม
อ๋อการท่องเที่ยวแบบนี้ก็คือแบบที่นักท่องเที่ยวมาร่วมทำกิจกรรมื
อ ม
กับชาวบ้านเลยครับ
อ่า อย่างนี้ผมทำไม่เป็นนะครับผม
อ๋อมันก็เป็นกิจกรรมที่ง่ายๆครับสามารถทำได้เลยครับ
อ่า งั้น พ่อหลวง
อ๋อได้กินน้ำชากันนะ
อ๋อได้ครับขอบคุณครับ
ครับ
อันนี้เป็นชาทำมาจากอะไรครับผม
ชาเป็นชาดอยปุยอารมณ์ดีครับ
อ่ากินแล้วจะอารมณ์ดีใช่ไหมครับอ่าโอเคครับ
กินแล้วอารมณ์ดีครับ อ่ะเชิญครับ
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ งั้นเดี๋ยวพ่อหลวงช่วยพาผมเที่ยวท่องเที่ยวแบบดีโฮปที่ดอยปุยได้ไหมครับ
อ๋อได้ครับได้ครับเดี๋ยวจะพาไป ให้น้องๆเด็กๆไกด์ของเราเนี่ยได้พาชมหมู่บ้านครับ
โอเคครับงั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับผมโอเคครับ
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวกินน้ำ
น้องปุ้ยฝ้ายจะพาพี่ไปที่ไหนที่แรกดีครับ
ไปยิงหน้าไม้ค่ะ
งั้นเรารีบไปกันเลยดีไหมพี่อยากว่า skill ความแม่นของตัวเองละไปเรารีบไปกันดีกว่า
หน้าไม้เป็นอุปกรณ์สำหรับการล่าสัตว์ของชาวม้ง เป็นวิถีชีวิตของชนเผ่าม้ง แชมป์นี้จึงวัดกันที่ความแม่น ความลุ้น ได้ความสนุก และฝึกสมาธิกันไปในตัว
เป็นไงฝีมือพี่ ได้แต่ว่าตอนนี้พี่เริ่มหิวแล้วล่ะเราไปหาอะไรกินกันดีกว่าไหม
แชมป์ข้าวปุกลืมผัว กินรัวๆ อร่อยทุกคำ นักท่องเที่ยวได้เรียนรู้วิธีทำข้าวปุก ซึ่งจะทำกันในช่วงเทศกาลปีใหม่ม้ง เป็นขนมมงคลเพื่อไหว้บรรพบุรุษ
พี่ครับผมสงสัยว่าทำไมมันถึงต้องเรียกว่าข้าวปลุกลืมผัวครับผมกินรัวๆถึงจะอร่อยครับ
ก็มันอร่อยหนูกินยังไม่หยุดเลย
<laughs>
ข้าวปุกลืมผัวดอยปุยแบบพกพาสำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการซื้อเป็นของฝากนำกลับไปปิ้งหรือเข้าไมโครเวฟทำเองได้อย่างสะดวกและอร่อยคงเดิม แชมป์ผ้าเขียนเทียน คือการเขียนเทียนลงบนผ้านำไปย้อมคราม ตากให้แห้ง ต้มด้วยน้ำร้อน แล้วก็ตากให้แห้ง ก็จะได้ผ้าเขียนเทียนฝีมือนักท่องเที่ยวลงมือทำออกมา
เป็นไงครับผ้าเขียนเทียนฝีมือผมสวยไหมครับพี่จ๋า
สวยค่ะ
แต่ว่าผมได้ยินมาว่าผ้าเขียนเทียนนี้มีเรื่องราวที่ไปที่มาของมันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ผ้าเขียนเทียนเนี่ยเป็นเรื่องราวที่เมื่อสมัยก่อนที่สงครามเนาะแล้วก็มีสองผัวเมียภรรยาหนีจากสงครามเข้ามา แล้วก็ สามีต้องเขียนให้ภรรยารู้ว่าไม่รู้ว่าต้องหนีไปเจอกันที่ไหนสักแห่งหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องราวที่ เขียนเกี่ยวกับความรักหรืออะไรสักอย่างก็ไม่รู้ตรงนี้ก็เลยเดี๋ยวนี้น่ะ เขาก็เลยมาเขียนบนผืนผ้าเป็นเรื่องราวที่ตำนานหลายร้อยปีเข้ามาเนาะค่ะ
ยาสมุนไพรดองเหล้านะคะ
อืม
ชื่อนางพญาลืมลังค่ะ
เอ๊ะทำไมถึงเรียกว่านางพญาลืมรังครับผม
เพราะว่าสมุนไพรตัวนี้เนี่ยเอาไปดองกับเหล้า
อ่า
แล้วถ้าเราได้ดื่มนะคะ เราดื่มเนี่ย
ครับ
จะทำให้เรามีกำลัง
อ่า
ค่ะ ถ้าหนุ่มๆหรือว่าคนที่ ปวดเนื้อปวดตัวหรือว่ากำลังไม่ค่อยดีอ่ะกำลังไม่ค่อยดีเนี่ยนะคะ
อืม อืม
พอเราดื่มตัวนี้เนี่ยจะทำให้ชูกำลัง
อ่า
แล้วเราเนี่ยพอมีแรงเยอะใช่ไหมเราออกนอกบ้านเนี่ยเราก็ลืมบ้านตัวเอง
ครับ อะอยากกินเหรอหนูยังกินไม่ได้นะอันนี้มันสำหรับของผู้ใหญ่ แต่ตอนนี้พี่รู้สึกว่าพี่เริ่มหิวแล้วล่ะ
งั้นเดี๋ยวหนูจะพาไปกินน้ำพริกม้งค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราไปกันเนาะ อืมอร่อยมากเลยครับ
ไก่ต้มสมุนไพรค่ะ
อืม
อร่อยไหมคะ
อร่อยมากเลยครับแล้วนี่คืออะไรครับผม
อันนี้ก็ เป็นน้ำพริกม้ง ค่ะ
อืมแล้วอันนี้เรียกอะไรครับผม
อันนี้ก็เป็นผักกาดเขียวดอย
อืม
มีเฉพาะบนดอยนะ
โอเคงั้นก็เดี๋ยวเรามาทานข้าวกันให้อร่อยก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปเที่ยวกันต่อนะครับผม
จ้ะเนาะ
โอเคป่ะ
เดี๋ยวน้องไกด์จะพาพี่ไปเที่ยวต่อนะคะ
ไปกินข้าว โอเคป่ะเราไปกินข้าวก่อนนะครับเราไปกันต่อเนาะ
นี่ไงซุ้มตุ๊กตาม้งหนูชอบมากเลยค่ะ
แล้วพี่จะทำเป็นไหมเนี่ย เอ๊ะใครหน้าคุ้นๆอ้าวอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์กำลังทำอะไรอยู่เนี่ยครับ
ตุ๊กตาม้งค่ะทำไม่ยากเลยง่ายด้วยสวยด้วยลองดูไหมคะ
อ๋อ อ่า อ่าผมไม่ถนัดเท่าไหร่ว่าผมนั่งดูดีกว่าอาจารย์
ได้ค่ะ
ขอบคุณครับ ตัวเล็กอุ้มง่ายอุ้มได้เอาไปเลย
ตัวเล็กอุ้มง่ายอุ้มได้เอาไปเล ย
การท่องเที่ยวแบบนักท่องเที่ยวลงมือปฏิบัติ ยังมีวิถีชาวม้งให้ได้เรียนรู้กันอีก ทั้งต่างหูผ้าม้งเสริมดวงเสริมราศีนำเศษผ้าปักม้งมาทำเป็นต่างหู เป็นเครื่องประดับที่โดดเด่น แสดงถึงคุณค่าทางวัฒนธรรม และเอกลักษณ์ของชนเผ่าชาวม้ง แชมป์ผ้าคาดผมม้งดอยปุย คาดผมคาดใจ ผ้าม้งดอยปุย แชมป์สร้อยข้อมือผ้าปักใยกัญชง สร้างสรรค์ปักลาย งานสายข้อมือ เพิ่มเสน่ห์และคงสไตล์ความเป็นม้ง กระเป๋าสตางค์หวายเพิ่มทรัพย์จิ๋วแต่แจ๋ว เย็บจักรไม่เป็นก็ทำได้ แชมป์ผ้าปักรองแก้วลายม้ง สืบทอดจากบรรพบุรุษ ด้วยการปักแบบคอสติส วิธีการจิกและสอยที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวม้ง เตวดอย กอยดาว ยนต์วิถีชนเผ่าม้ง ที่บ้านดอยปุย ท่องเที่ยวแบบนักท่องเที่ยวลงมือปฏิบัติ หรือ D-Hope อีกหนึ่งโปรแกรมดีๆ จากสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองเชียงใหม่ ที่ให้ทุกท่านมาเที่ยวชมวิถีชุมชน เรียนรู้เรื่องราวของชุมชน ผ่านผลิตภัณฑ์ของชุมชน